ทุกคนน่าจะสังเกตกันแล้วผมว่าไอ้ตู้ Legend รายเดือนเดือนนี้เนี่ยระยะเวลาเนี่ยมันแปลกๆนะฮะโดยปกติแล้วเนี่ยไอ้พวกตู้ Legend เนี่ยระยะเวลามันเนี่ยมันน่าจะนานเกือบเดือนเลยนะฮะแต่ว่าไอ้ตู้นี้เนี่ยมันแปลกๆนะผมที่มันมาอย่างนี้เนี่ยมันก็มีหลายทฤษฎีที่พอจะเป็นไปได้นะฮะหนึ่งเลยเนี่ยก็คือเขาเนี่ยพยายามจะเร่งอะไรบางอย่างนะผมเหมือนว่าแบบไอ้ตัวปีนี้ที่จะมาเนี่ยมันแบบอัดแน่นกันซะเหลือเกินนะฮะก็เลยพยายามเร่งตู้นี้เนี่ยให้หมดเร็วๆนั่นเองนะผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าไอ้พวกตู้ต่อไปเนี่ยมันจะมีระยะเวลาเท่านี้เหมือนกันทุกตู้หรือเปล่านะฮะแล้วถ้าดูจากระยะเวลาของไอ้ตู้นี้แล้วเนี่ยมันน่าจะหมดประมาณวันที่ 20 หรือว่า 21 เดือนนี้นะครับผมและทุกคนจำอีเวนต์นี้ได้หรือเปล่านะครับผมไอ้ฉลอง 55 ล้านดาวน์โหลดนะฮะคือมันบอกว่าระยะเวลาเนี่ยมันหมดวันที่ 21 เดือนนี้เช่นกันนะผมว่าเวลาเนี่ยมันน่าจะเหมาะเจาะกันพอดีนะผมแล้วก็อย่างที่บอกนะผมมันมีชุดที่1เนี่ยมันก็ต้องมีชุดที่2นะผมถ้ามันมีแค่ชุดที่1เนี่ยมันก็คงไม่เขียนชุดที่1มาละฮะผมว่ามันก็มีความเป็นไปได้สูงเลยนะที่จะมีตัวใหม่เลยนะผมตัวใหม่ที่จะมาแทนไอ้ตู้นี้เนี่ยและมันน่าจะเป็นตัวที่พิเศษมากๆนะฮะจริงๆก็ไม่อยากคิดว่ามันน่าจะเป็นหนวดดำร่าง2ผลนะผมที่กำลังจะเข้ามานะเพราะว่าผมคิดว่ามันอาจจะเร็วไปหน่อยนะที่จะมาแบบเดือนหน้าเลยอะไรแบบนี้นะครับแต่ถ้าลองคิดดูดีๆแล้วเนี่ยชุดที่1มาเป็นหนวดดำร่างแรกอะไรแบบนี้แล้วชุดที่2มาเป็นหนวดดำร่างเอ็กร่างใหม่เนี่ยมันก็พอจะสมเหตุสมผลอยู่นะครับผมเพราะว่าถ้าดูจากข้อมูลหลุด spoil แล้วเนี่ยมันไม่มีโอกาสที่จะเป็นตัวอื่นเลยนะผมหนวดดำเนี่ยมันมีเปอร์เซ็นต์สูงมากๆนะแต่ว่ายังไม่ขอยืนยันนะผมตอนนี้เนี่ยผมก็ยังเชียร์ให้หนวดดำเนี่ยมาเป็นฉลองครบรอบ 3.5 ปีอยู่นะถ้าอย่างนั้นเนี่ยทีนี้เรามาลองดูตัวเลือกอื่นดีกว่านะผมว่าไอตัวพิเศษที่จะมาเนี่ยจะเป็นตัวอะไรได้บ้างนะผมคือตอนนี้เนี่ยผมคิดได้แค่2ตัวนะผมที่มีข้อมูลหลุด spoil ออกมานะครับตัวแรกเนี่ยก็คือราชสีห์ทองคำชิกินั่นเองนะผมไอตัวละครนี้เนี่ยผมเชียร์สุดๆแล้วนะผมที่จะให้มาเป็นชุดที่2นะฮะส่วนอีกตัวละครหนึ่งก็คือฟินิกซ์เมาโก้นั่นเองผมที่เคยมีข้อมูลหลุดมานะผมว่าจะมาเป็นร่างแบบร่างนกเต็มตัวแล้วผม full โซออนอะไรแบบนี้นะก็ไอ2ตัวเลือกนี้เนี่ยฟินิกซ์เมาโก้เนี่ยมีความเป็นไปได้น้อยที่สุดเลยนะผมว่ามันน่าจะมาคู่กับเปโลสเปโลนะส่วนราชสีห์ทองคำชิกิเนี่ยผมว่ามันมีเปอร์เซ็นต์สูงอยู่นะผมเพราะว่าดูจากตัวละครที่เคยมีข้อมูลหลุด spoil มาแล้วเนี่ยมันไม่ค่อยมีตัวอะไรที่เป็นไปได้แล้วนะผมก็ต้องบอกก่อนนะว่านี่เป็นแค่ความคิดของผมนะผมก็คือมันอาจจะมาก็ได้ไม่มาก็ได้นะครับแล้วถ้าดูจากระยะเวลาเนี่ยมันก็พอมีเวลาอยู่นะที่จะมีตัว step มาภายในเดือนนี้นะเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยพวกตัว step เนี่ยก็จะอยู่แค่แบบตัวละ1อาทิตย์อะไรแบบนี้ใช่ไหมฮะแล้วถ้าสมมติเดือนนี้มี step มา2ตัวเนี่ยก็แค่14วันเองเนี่ยผมว่ามันน่าจะพอได้อยู่นะแล้วไอ้ตัว step ที่จะมาเดือนนี้เนี่ยเดี๋ยวเราค่อยมาวิเคราะห์กันอีกทีนึงแล้วกันนะผมแต่ผมว่าคงไม่พ้นในพวกอูซบร่างวาโนะแฟรงกี้วาโนะอะไรแบบนี้เดี๋ยวเพราะว่ามีข้อมูลหลุดมานานมากแล้วนะผมแถมอีกอย่างโมเดลก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะโอเคครับตอนนี้เราก็มี3ตัวเลือกเท่านั้นนะผมในกรณีที่มันมีตัวใหม่มานั่นเองนะผมซึ่งอีกกรณีนึงก็คือไม่มีตัวใหม่มาแต่มาเป็นแชงแทนนี่โอ้โหปวดหัวเลยนะผม ทุกคนเชียร์ใครกันบ้างนะผมตัวเลือกที่หนึ่งก็คือหนวดดำร่างสองผลจะมาเดือนหน้านะอีกตัวเลือกนึงก็คือจะเป็นอีเวนต์ตีบอสชิกินั่นเองนะผมแล้วก็มีตัวละครชิกิเข้าเกมนะครับผมส่วนอีกตัวเลือกนึงก็คือเมาโก้ฟินิกร่างแบบร่างนกอะไรแบบนี้นะผมก็อาจจะเข้ามาก็ได้นะครับผมก็ตอนนี้คิดออกแค่3ตัวเลือกนี้เท่านั้นนะผมที่มีข้อมูลหลุด spoil ออกมานะครับผมถ้าใครเห็นแย้งยังไงเนี่ยสามารถคอมเมนต์ได้ด้านล่างเลยนะผมไม่เป็นไรนะผมมาร่วมคาดเดาไปด้วยกันนะผมว่าไอตัวที่จะมาเนี่ยจะเป็นตัวใหม่ไหมหรือว่าจะเป็นตัวเก่านะผมแล้วถ้าจะเป็นตัวใหม่เนี่ยจะเป็นตัวอะไรนอกจาก3ตัวนี้ก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะฮะโอเคครับมันจะมาเป็นตัวอะไรเนี่ยเราค่อยรอลุ้นกันดีกว่านะครับผมวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ